ค่ะเบสวีฟค่ะ วันนี้มานากันนะคะ หญ้ากำลังข้าวกำลังงามนะคะหญ้าก็งามนะคะ ลุงจอยกับป้าเมาเก็บหญ้าอยู่ เรามาเจออะไรนี่มาดูเดี๋ยว นี่มันคือต้นอะไรอ่ะ ว้าว
ต้นอะไรอ่ะทำไมใหญ่จัง
ต้นอะไรอ่ะ
หา
หา
ลิดู มันไม่ใหญ่เหมือนอันนั้นเลยนุ่น
มาดูที่ใครจะเอาถึงนี่นี่นี่
อ๋อ มันเจอเถียงหน้านุ่นเถียงหน้าอยู่นี่นี่
เดี๋ยวเรามาเอากระถินกันนะ เบสไปเก็บดอกอะไรมาไหนดูสิ
เก็บดอกกระถินค่ะ
เออเฮ
กินกัน
กระถินเหมือนกันเหรอจ๊ะ เดี๋ยวเราไปเอากระถิน
วิลลี่มีต้นต้นเมฆเลยค่ะต้นเมฆเป็นแบบนี้ค่ะใบเมฆ
กระถินเต็มข้างทางเลยนะคะ มองซ้ายมองขวาก่อน
ป้า เดี๋ยวข้าถิ่นมาแล้วนะ
เดี๋ยวค่อยมาเอากระถิน อ่ะ เข้าไป
อุ้ยท่อแบบนี้
อุ้ยจ้ะ
อย่าเหยียบท่อนะ
อุ้ยจ้ะ ลมเยอะ
แม่อย่าเหยียบท่อ
เอาไปรีบพูดก่อน
นี่
อย่าเหยียบท่อ ตกลงไปเป็นไง
ทำแม่
ดำเลย ไป
ทำแม่วะค่ะนะ